ก็สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับพวกเราโอ้โหแมตช์วันนี้นะครับผมเราอยู่ในแมตช์ Rose tower พวกเราโอ้โหมีสามตึกเลยเราจะพิชิตสามตึกกันเลยล่ะไปกันเลยไม่ต้องรีรอหรอกเดี๋ยวมันจะเสียเวลาพวกเรามาอ้วนมาแล้วครับไปกันเลยอาเจอาเจงอาเจง ฮ่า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 อ๋อแมตช์นี้นะอ๋อระวังโดนเบียดด้วยแหละอาเจโอ้โหเมื่อกี้เกือบตกแล้วยังไม่ทันไปไหนเลยอ้วนจะตกอย่างเดียวเลย อาเจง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 อ่ะฮะจริงๆแล้วสามตึกนี้มันไม่สูงมากนะพวกเราอ๋อเราก็เลยจัดแม่งหมดเลยวันนี้อาเจ อ่ะฮะไปสีแดงพวกเราอาเจง อาเจอ่ะฮะโอเคแล้วล่ะอาเจอ่ะฮะอ่ะฮะมาแล้วครับเฮ้ยอ่ะไอ้ยาหวัดดีจ้าสาวน้อย อาเจไปกับอ้วนไหม ยังไงอ่ะฮะไม่สูงเลยไม่สูงเท่าไหร่หรอกแค่นี้มันไกลหัวใจอ้วนอยู่แล้วแน่นอนแล้วแหละอาเจโอ้ต้อง shift lock ว่ะตรงนี้อาเจง อาเจ อ่าฮะยูโอ้รอแล้วแหละอาเจกลับมาเหมือนเดิมเฮ้ยไปสิอาเจไปสิเอาหอยเป็นตอดเอาหอยเอาหอยเอาอย่าดันอย่าดันฉันฮัลโหลอย่าเบียดกันโอ้โหโอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไปทีละคนโอเคโอ้โหแมตช์นี้นะโคตรอันตรายเลยตอนคนมันเบียดกันพวกเราโอ้โหถ้าเบียดนี่มีตกเลยแหละอาเจงอาเจงอาเจงอ๋อ อ๋อดูเหมือนจะ easy นะแต่มันก็จะไม่น่าจะ easy มากนะพวกเรามันมีความยากอยู่หน่อยนึงนิดนึงอาเจงอาเจอาเจเอาแล้วแหละสีขาวต้องห้ามโดนใช่ไหมเนี่ยอาเจงเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโอ้ต้องรอแล้วแหละอาเจ อ้าวอันนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ย สงสัยต้องห้ามโดนอันนี้ด้วยแหละอาเจไอ้สีนี่แหละสีขาวก็ห้ามโดนไอ้สีตรงข้างหน้าเราเนี่ยชมพูชมพูเนื้อเนื้อนั่นไง ไปละอาเจไปละไปแล้วแหละโอ้โหอย่าลีลาเยอะไปละอ๋อฮะอ้วนรอดแล้วล่ะไอ้ไอ้ไอ้ใจเย็นใจเย็นอ้วนอาเจ อาเจงไอ้อาเจงอาเจงโอ้โหออกมาสู่บรรยากาศข้างนอกตึกกันละอ๋อทางจริงเลยอ่าฮะจะถึงแล้วอาเจอีกนิดเดียวจะถึงแล้วใจเย็นอาเจมาแล้วครับอ้วนมาแล้วแหละมันต้องอ้วนแล้วงานนี้เฮ้ย ป้าบป้าบป้าบใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยพวกเราใจร้อนมันจะตายอาเจอ่าฮะดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธออาเจงอาเจอ่าฮะอ่าฮะยูฮูอีอาฮะ มาแล้วครับเออเออเออใจเย็นนะไม่มี checkpoint นะเว้ยให้อ้วนตกเริ่มใหม่เลยนะถึงมันจะไม่สูงแต่มีความยากนิดนึงนะมันก็ไม่ถือว่า easy มากนะพวกเราในมุมมองพี่นะ มีความยากหน่อยนึงแหละอาเจแล้วจะไปยังไงเนี่ยทางนี้เอาแล้วแหละ <laughs> จะไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยพวกเราทางไหนอะ อาเจงทางนั้นเหรอโอเค อาเจ โอเคโอเคเอาแล้วแหละแล้วอันนี้คืออันนี้เราต้อง shift lock อ่ะพวกเราอ่ะฮะ อ้าอาเจอ้าเจโคตรเสียวเลยอ้าอาฮะอาฮะใจเย็นอาเจ อาฮะอาฮะอย่าเบียดดิหัวเหลืองอาเจอย่าเบียดฉันฮัลโหลอาเจอ้าวยังไงเนี่ยอันนี้คืออ๋อต้องแต่ข้างๆว่ะอาเจอาเจเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโคตรเสียวเลยโอ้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 ยใจเย็นใจเย็นอ้วนโอ้โหใจเย็นหน่อยตั้งสมาธิรวมสมาธิตั้งสติให้ดีอาหอปัญญาเกิดอาฮะ อาฮะถึงไหนเนี่ยยังไง ไปอย่างนั้นเหรอโอเค นำฉันไปเลยล่ะอาหาขอบใจมากอาหาพ่อหนุ่มจริงๆแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็รูปหล่อเหมือนกันนะเนี่ยอาเจไอหัวเหลืองรูปหล่ออาเจอาหาดูเสื้อหน่อยดิอาหาเสื้อเท่จริงๆเลยฮัลโหล อาเจง ตกไปเริ่มใหม่เลยนะอาหา ไม่มี checkpoint นะเว้ยอ้วนอาเจอาเจจะถึงแล้วนะถ้าถึงแล้วนี่มาตกนี่โอ้โห มีน้ำตาไหลเลยแหละพวกเราเอาละอาเจงอาเจงเอาแล้วแหละอาหาโคตรเสียวเลย พอมันจะถึงแล้วอ้าวพ่อหนุ่มอ้าวพ่อหนุ่มไปเริ่มมาใหม่เลยแหละ <laughs> เอาแล้วแหละอย่าไปหัวเราะเขาไอ้อ้วนอาเจ อาเจงอาเจอาเจอย่าไปหัวเราะเขาอ้าวอาเจอาเจงอาเจงอาเจเอาแล้วแหละโคตรเสียวเลยพวกเราพอมันจะต้องเริ่มใหม่นะมันไม่มี checkpoint นะถึงมันไม่สูงมากอ้าจะถึงแล้วแหละ อดทนอดทนอดทนอ้วนอาเจใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยมันต้องโดนอันนี้หรือเปล่าพวกเราไม่ใช่โดนแล้วตายนะเฮ้ยอาเจโดนใช่ไหมเย้ อ้วนถึงแล้วล่ะอ่าฮะ ภารกิจตึกแรกสำเร็จแล้วพวกเราไปตึกต่อไปกันเลยแชดาดาดำแชดำทำทำไปตึกสีม่วงอาเจสีเมียงฮ่าฮ่ามาแล้วแหละอาเจ มาตึกนี้น่าจะง่ายกว่าตึกนั้นไหมน่าจะพอๆกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราต้องไปดูกันอาเจงอาเจงอาเจถ้าตกนี่คือแบบอ่าฮะจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ยน้องชายคนนั้นน่ะโอ้โห น่าเสียดายแทนเลยนะพวกเราโอเคเลยล่ะเขาขึ้นมาสำรวจเหมือนพี่แต่สุดท้ายอ่าไปไม่ถึงอีกแค่นิดเดียวเองโอ้ก็น่าเสียดายนะอาเจงอาเจงอาเจไปอ๋อพี่ละเสียดายแทนเลยแหละอาเจไม่เป็นไรโอกาสมีไว้แก้อาเจโอกาสมีไว้แก้ <laughs> คืออะไรวะเขาเรียกว่ายังมีโอกาสฮัลโหล อาเจงฮ่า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 อาเจเฮ้ย เอาแล้วแหละแล้วเราจะไปยังไงวะแสดงว่ามันต้องต้องโดนอันนี้นะยอมเสียเลือดอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ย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 อ่ะโอเคอ่าฮะโอ้โหเกือบตาย อ่าฮะมีแบบนี้ด้วยเกือบตายเลยแหละอาเจเลือดฉันดูสิอ่าฮะดูเลือดฉันตรงมุมนี้อาเจ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกด shift lock ไป ไปกันต่ออ้าวแล้วไงเนี่ยอย่าบอกนะถึงแล้วฮัลโหล อะไรเนี่ยสีม่วงมันง่ายจังเลยฮัลโหลถึงแล้วแหละอ๋อเราถึงแล้วแหละพวกเราไปตึกสุดท้ายกันเลยยูฮูยูฮูยูฮู อ้วนมาแล้วครับอาเจงอาเจงอาเจหวัดดีจ้าฮะอ้วนผ่านสองตึกแล้วนะฮัลโหลอาเจ อ่าฮะ ตึกสีเหลืองเอ้ยตึกสีเหลืองนี่มีความยากและมีความสูงอยู่นะให้เลื่อนรีบเต็มหน่อยอาเจ อาเจงอาเจงไม่เอาแบบเมื่อกี้นี้นะ มีให้เหยียบอะไรวะเหมือนแบบว่าเหยียบสีขาวอ่ะที่มันทำให้เลื่อนรถอ่ะพวกเราโอ้โหอาเจ อาเจงอ้วนไม่ชอบอันนี้เลยบอกเลยนะมันเล็กไปอาเจ ไอ้เจงอ้าวอะไรอะไรฮัลโหลฮัลโหลมอโตฮัลโหลอาเจอ่ะฮะนี่ดอกกุหลาบสีเหลืองนี่นะพวกเราอ้วนไม่เคยเห็นเลยสีเหลืองอ่ะฮะไปแล้วแหละ อาเจพร้อมอาเจง อาเจอ่ะฮะ อันนี้ก็ไม่สูงมากอันนี้น่าจะง่ายกว่านะแสดงว่าตึกกลางยากสุดพวกเราอาเจ อ่าฮะอ่าฮะมาแล้วแหละลัดไปเลยอาเจงชิปล็อกเลยตรงนี้ ถ้า <laughs> ไม่ชิปล็อกเดี๋ยวตายอาเจแล้วแต่ความถนัดแต่ละคนให้อย่าเบียดฉันแน่เหรอ เอาละแหละเอาแล้วแหละอ้ายดันฉันขึ้นไปเฉยเลยโคตรงงเลยอ้าวไอ้อ้วนอาเจ อาเจงอ้วนตื่นเต้นนะอ้วนตื่นเต้นครับฮะ อาเจเชียร์อ้วนด้วยพวกเราเย้อาเจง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 ไอ้อ้วนมาแล้วมาแล้วไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วนมาให้ทางไหนทางนี้เหรอ โอเคแล้วล่ะสาวน้อยไปดิเลือกสักทางหนึ่งอาเจ อาเจงอ้าวสาวน้อยขอบใจมากที่เป็นผู้เสียสละให้พี่ <laughs> อาเจ อ่ะฮะไอ้อ้วนแทนที่จะเสียสละให้น้องๆอาเจอ่ะฮะอ่ะฮะไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอาแล้วแหละเมื่อกี้ยังงัวเลยโอ้โหความโชคดีของอ้วนเพราะอ้วนตัวสีแดงนั่นเองอ่ะฮะ เอาแล้วแหละอันนี้ก็น่ากลัวอาเจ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 อ๋อถึงแล้วแหละเย้ ในที่สุดอ้วนก็ทำได้จุกกรูจุกกรู วู้ฮู้ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยอย่าลืมเข้ามาลองเล่นกันนะครับผมโอเคนะครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยโอเคครับ